BMW ซีรีส์ 3 330e Luxury Plug-in Hybrid ปี 2017 รถยุโรปหรู Plug-in Hybrid ดำเข้ม Luxury ไมล์น้อย 75,000 กิโลเมตร กันชนหน้าสปอร์ตหรู กระจังหน้าโครเมียมหรู ไฟหน้า LED แบบอัตโนมัติ Daytime Running Light ไฟตัดหมอก ดีฟิวเซอร์หน้าทรงสวย ล้อแม็ก 19 นิ้ว ยางสปอร์ตปีใหม่ ปลั๊กอินไฮบริด มอเตอร์ 88 แรงม้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สีภายนอกดำสวย บอดี้สวยเนี้ยบ ไฟท้ายสปอร์ตรมดำ ไฟเตือนหลังตัดหมอก เซ็นเซอร์จอดด้านหลัง 4 จุด กันชนหลังตกแต่งโครเมียม เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ทวินเทอร์โบ 184 แรงม้า ฝากระโปรงเดิมหัวน็อตไม่ขยับ ภายในสีเบจ ตกแต่งลายไม้ สวยเดิมวัสดุคุณภาพ ไมล์น้อยเพียง 75,000 กิโลเมตร พวงมาลัย MULTIFUNCTION พร้อม cruise control ระบบนำทาง navigator เซ็นเซอร์จอดหน้าหลัง เครื่องเสียงวิทยุ CD บลูทูธ แอร์ปรับออโต้ แยกซ้ายขวา เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic Eco Sport Mode และ e-Drive กระจกไฟฟ้ารอบคัน ระบบไฟอัตโนมัติ เบาะหนังสีเบจแน่น คู่หน้าปรับไฟฟ้า Memory Seat 2 ตำแหน่ง ห้องผู้โดยสารกว้างนั่งสบาย แอร์หลังเย็นสบาย ม่านบังแดดห้องผู้โดยสารเปิดปิดไฟฟ้า Luxury แบบนี้ราคาเพียง 899,000 บาท รถสวยจริงไม่จกตาต้อง PM AUTOCAR เสรีไทยค่ะ